อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เราอยู่กันที่นราธิวาสวันนี้อ่ะคันที่เก้าแล้วคันที่เก้าแล้วตอนนี้เราคันที่เก้าที่นราธิวาส อ่า คันนี้เราก็อ่ารถ ก๊อกน้ำมันรั่วก๊อกน้ำมันรั่วรถไม่ได้สตาร์ทเลยสามสี่เดือนอ่าแล้วก็งานก็ไม่ได้มีอะไรก็มาเปลี่ยน O-ring ก๊อกน้ำมันที่นราธิวาสมาเปลี่ยน O-ring ก๊อกน้ำมันเปลี่ยน O-ring อ่าตัวสายน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็ค ระบบ วอร์มเครื่องเปลี่ยนท่ออ่าเปลี่ยนปลายท่อเป็นท่อเดิมเนื่องจากเขาใส่แวนแอนไฮ slip-on แล้วผมบอกว่าแถวบ้านมันเสียงดังเขาเลยเปลี่ยนเป็นท่อเดิม อ่าก็เลยจัดการเรื่องงานที่จัดการมีแค่นี้ มีแค่นี้มีแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราหลังจากทำเสร็จเราก็จะมาแวะตอนนี้เราจะมาแวะอ่าซื้อ ขนมไปฝากเด็กๆเรากำลังจะเข้าบ้านเด็กกำพร้ากันไปไปเล่น ไป
ไม่หยดแล้ว ไม่มีหยด อันนี้รอยเก่าเฉยๆใช่ไหมที่มันไม่แห้งอ่ะใช่ไหม
หมดแล้ว
เรียบร้อย
เสียบความติดก็รู้เปิดตืด ตอนนี้ยังไม่มีนี่ไง
ดึงไปป่ะ
อ้าว แบตรีโมทหมดใช่ไหม
อ๋อ
อ้าว
เมื่อกี้หมด
ที่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยน
อ้าว
ห้องห้องยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ขี่
ไม่เคยขี่เลย
ไม่ได้ขี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
เป็นปีแล้ว
ฮะ
สี่ปีแต่พี่ชาย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ขี่ไม่ได้
ถอดสตาร์ทสตาร์ทแต่ว่าไม่ได้ขี่เลย
ไม่สตาร์ทล่าสุด
เนี่ย
นานไหม
ก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับมาสตาร์ทแล้วก็น้ำมันไหลเลย
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นก็คือสตาร์ทอยู่ปกติใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาเอาไปไป ตรวจสภาพ
กดมีโอเค ให้วอร์มเครื่องต้องแป๊บนึงก่อนเพราะว่ามัน มันจอดนานใช่ให้วอร์มเครื่องก่อนตอนนี้ท่อมันเบาแล้ว ท่อเบาแล้ว ต้องวอร์มเครื่อง เอา เอากระเป๋าเก็บแล้ว เก็บแล้ว
ตัวริมนะ แล้วมันมีแล้วมันมีไหมล่ะ พอแล้วนะ